ค่ะพาไปดูการแข่งขันตูเดอฟรอง
ว้าย
แต่เป็นตูเดอฟรองในประเทศไทยน่ารักทีเดียวนะคะมีการจัดงานขึ้นเพื่อทำให้นะคะกิจกรรมการปั่นจักรยานน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่จังหวัดนครนายกนะคะเขาร่วมกับภาคเอกชนอันนี้ไม่แน่ใจ
เอานี่ตูเดอะฟองเหรอนี่ตู
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก่อนเปิดนะคะอาจจะ
อันนี้ก่อนเปิดก่อนเปิด
<laughs> งานนี้นะคะจัดการที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะเป็น ที่ตั้งนะคะที่เขาจัดการแข่งขันครั้งนี้โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานร่วมกับภาคเอกชนค่ะปล่อยตัวนักปั่นจากทั่วประเทศเลยนะคะที่มาเข้าร่วมในงานครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนี่แหละโดยใช้เส้นทางจากเขื่อนขุนด่านปราการชลไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะในระยะทาง 100 กิโลเมตรโดยมีดารานักปั่นนะคะหลากหลายเดินทางมาร่วมงานนะคะอย่างที่เห็นหน้าตาหล่อเหลากันเลยทีเดียวค่ะโดยนะคะได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ภาคเอกชน ประชาชนชุมชนรวมถึงกลุ่มนักอนุรักษ์นะคะตลอดระยะเส้นทางเขาบอกเลยว่านักปั่นจะได้รับอากาศที่ดีบริสุทธิ์ชื่นชมป่าเขาอุดมสมบูรณ์ให้สมกับ คำขวัญนะคะของจังหวัดนครนายกที่เอาว่า นครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุงภูเขางามน้ำตกสวยรวยธรรมชาติปราศจากมลพิษค่ะ